เอาแล้วผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม One Punch Man ในเซิร์ฟจีนตัวย่อเองนะซึ่งคลิปนี้ครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูตัวละครอย่างเจ้ายุง ssr นั่นเองนะครับหรือว่ายุงร่างสองเนี่ยถ้าเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวแล้วเนี่ยมันจะติแรงขึ้นขนาดไหนนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนี่ยยุงของผมเนี่ยมันไม่ได้อัพนะแล้วก็จะมาลองดูก่อนนะครับว่า skill เนี่ยมันแรงขนาดไหนครับก็จะแรงอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นั่นเองนะครับแล้วก็จะเพิ่มการดูดเลือดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นนะครับเราลองไปดูยุงที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวนะครับว่าจะแรงขนาดไหนแล้วก็จะไปลองสู้กับเขาดูนะครับโอเคก็จะเป็นยุงตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นยุงห้าดาวนะครับเท่ากับว่ามันจะไล่ตีตั้งแต่ตอนแรกนั่นเองนะโอเคครับยุงตัวนี้เนี่ยมันเป็น เอ่ออุปกรณ์เฉพาะสามดาวแล้วนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่ม damage กับเปอร์เซ็นต์ damage นะเพิ่มเยอะมากเลยนะครับคือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยโอเคครับเรามาลองดู ulti ก่อนครับ ulti นะครับก็จะเพิ่มการดูดเลือดจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะแล้วก็จะเพิ่ม damage ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ulti แบบแรงที่สุดของเซิร์ฟไทยแล้วในตอนนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็ถือว่าตัวละครที่โหดมากๆเลยนะเหมาะกับการตีบอสอย่างมากเลยนะครับโอเคเราไปดูทางด้านของการต่อสู้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดทีมก่อนแล้วกันซึ่งหลายคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าเอาเจ้าเกนจิไลนิ่งเนี่ยลงมาทำไมนะครับคือความสามารถของเจ้าเกนจิไลนิ่งห้าดาวนะครับก็คือจะเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราที่มีโล่นะครับถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ buff แบบโหดมากๆเลยนะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะใช้กันนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ดี โอเคครับเราไปเจอกับยุงกันดีกว่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูยุงที่เป็นพลังสูงๆกันแล้วกันนะครับเป็นยุงห้าดาวเนี่ยจะไล่ตีตามตั้งแต่ตาแรกนะครับจะมาลองดูนะครับว่ายุงที่พลังเวอร์ๆแล้วเนี่ยมันจะทะลุคอปู่บอมไหมซึ่งคอปู่บอมของผมนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกว่ามันจะรวบรวมของเลือดเพื่อนร่วมทีมเราแล้วเนี่ยก็จะมาเพิ่มให้กับคอของปู่บอมนะครับยิ่งเลือดในเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเยอะก็ทำให้คอของปู่บอมเนี่ยมันแข็งแกร่งนะครับแต่ว่า ผมเป็นตัว damage นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เอาคอโล่นะครับผมจะเป็นคอ damage มานั่นเองนะครับประมาณนี้ยุงตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เฉพาะสี่ดาวเลยนะครับเพิ่ม damage ขึ้นมาอีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ damage เยอะมากๆนะแล้วก็ damage ของตัวละครตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ เก้าแสน นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่เหมาะมากในการเจอกับเรานั่นเองนะอ่ะก็เขาจะไม่อัพเป็นทางด้านตาเฉพาะนะครับเพราะว่าเลือดไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เนาะโอเคครับไปโจมตีเลยนะฮะเมื่อยุงอยู่กับคอของปู่บอมแล้วเนี่ยก็แน่นอนครับว่ามันเหมือนจะเป็นตัวละครที่อมตะในช่วงสอง turn แรกครับเพราะว่ามันดูดเลือดแล้วมันก็ไล่ตามแบบโหดมากๆเลยนะครับโอเคผมขอปรับเป็นสักคูณสองแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ภาคทันนะโล่ของเจ้า Hellfire Flame นะครับจะเป็นสีส้มนะครับฝั่งเขานะจะเป็นโล่ที่กันทุกอย่างนะครับโอเคครับโดนโซดิเข้ามาที่ห้าล้านกว่านะครับยุงฝั่งเขาตีตามเข้ามาที่สองล้านสี่ครับหมาชิบะอ้าวมีด้วยเนี่ยว่ะ หมาชิบะตัวนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหมาชิบะตัวเดียวนะครับเพราะว่า passive พิเศษของเขาเนี่ยเพิ่งอัพไปอันเดียวเท่านั้นนะฮะเอาละครับเจ้าเกรวินฝั่งเขาครับกระทืบมาครับแล้วผมเนี่ยติด stun ไปถึงสามตัวนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยเป็นอุปกรณ์เฉพาะถึงสามดาวนั่นเองนะครับอ่ะหมาชิบะเข้ามาเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าเกรวินก็เข้ามาเคาะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเพิ่มการฟื้นฟูเลือดไปนะครับเพราะว่าหมาชิบะเนี่ยมันจะฟื้นฟูเลือดที่น้อยที่สุดให้กับทีมของตัวเองครับ อ่ะโดน ulti มานะครับก็ถือว่าเป็น ulti ที่เบานะถ้าเทียบกับหมาชิบะที่ผมเนี่ยเคยเจอแล้วก็ลงคลิปไปให้ดูในรอบที่แล้วนั่นเองนะครับโอเคแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าปิดเกตหลอดเลือดของเพื่อนร่วมทีม ของเราอะนะครับคือปิดเกตของเลือดหลอดเลือดของฝ่ายศัตรูเนี่ยคือแบบปิดทั้งหมดนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับ อ่ะไปต่อมาครับ ulti ของยุงจะใกล้มาถึงแล้วครับและเจ้าวัคซีนแมนของผมเนี่ยมันไม่มีโล่แล้วด้วยนะ ไปครับ ulti ของยุงครับ บุ๊บเข้าไปที่เท่าไหร่สองล้านเองนะ ถือว่าเบานะครับทำไมมันถึงเบาไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไล่ตามทีหนึ่งมันแรงแล้วอะ ตีตามครับยุงตีตามก็เกือบสองล้านแล้วนะทำไมเมื่อกี้ ulti มันถึงเป็นแค่สองล้าน bug หรือเปล่า โดนทางด้านของสถานะ passive พิเศษมาครับ ยุงตีตามอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ไม่เข้านะครับ โอเค ไปครับซื้อฝั่งกับเพื่อนฝั่งผมเนี่ยก็ได้เข้ามาปาดบ้างครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่ผมเนี่ยได้ต่อสู้คืนเขาบ้างนะฮะแต่ว่าก็ไม่เข้านะครับและติด Force Shield ไปทางด้านของยุงตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ไปเลยครับโซนิกฝั่งขาวครับได้เข้ามาตีครั้งหนึ่งเข้าที่ปู่บอมของผมเลยนะเบิบเข้าไปนะครับที่ห้าล้านหนึ่งนะครับปู่บอมของผมเนี่ยล่วงไปแล้วหมาชิบะเข้ามาต่อยไปทีนึงครับแล้วก็ฟื้นฟูไปชิบโอเคเจ้าเกรวินฝั่งขาวครับได้เข้ามาตีครับถ้าเกิดว่าฝั่งผมเนี่ยแพ้แบบแน่นอนอยู่แล้วนะฮะโอเคก็เรียบร้อยครับก็นี่ครับเป็นการเจอกับตัวละครอย่างยุงนะครับแน่นอนครับว่าการที่เพิ่มมาเนี่ยทำให้ยุงเนี่ยมันถึกแล้วก็ตายยากครับเนื่องจากการตีของยุงเนี่ยมันจะตีตามเพื่อนด้วยนะครับทำให้ยุงเนี่ยมันได้ดูดเลือดเรื่อยๆนะครับแล้วก็พออยู่กับโล่ของปู่บอมแล้วเนี่ยทำให้มันแทบไม่โดนอะไรเลยนะครับแล้วก็จะเลือดเต็มตลอดในช่วงสอง turn แรกนั่นเองนะครับประมาณนี้ และก็ที่ผมเห็นนะครับในการใช้เจ้ายุงเนี่ยก็จะใช้ร่วมกับทางด้านของคอเกียโรกับเจ้าโกเคสึนะครับเนื่องจากเพิ่มผลของการดูดเลือดนั่นเองนะครับทำให้มันดูดเลือดแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็มันก็จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะไปเจอกับทีมยุงแบบ full team ดีกว่า ผมไปหาทีมยุงในเอ่อไต่เขามาไม่มีนะครับเนื่องจากผมไม่ได้ไต่เขาเลยมันเจอกับพวกพลังน้อยเกินไปนะครับแต่ว่าผมเนี่ยมาเจอกับยุงตัวนี้ครับเป็นยุงตาเฉพาะที่ถึงหกดาวเลยนะครับเป็นยุงสายเลือดเลยนะซึ่งถ้าเป็นแบบตัวฮิวเลือดแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เลือดของยุงเนี่ยมันเยอะขึ้นแล้วเวลามันดูดเลือดเนี่ยมันจะดูดแบบโหดมากๆนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันตายยากขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะลองเข้าไปต่อสู้กับทีมนี้ดูนะครับเขาเป็นอันดับสิบสองในลานประลองด้วยนะผมน่าจะชนะเขาอยู่นั่นเองนะฮะประมาณนี้ไปนะครับขอชนะบ้างแล้วกัน โอเคครับก็ฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับถ้าเกิดว่าฝั่งผมเนี่ยได้ buff ความเร็วก่อนด้วยนะครับ Force Shield ของผมเนี่ยได้ทำงานแล้วครับ โอเค ไปครับโซนิกร่างสองผมครับได้ติดแต่เท่าทัศมิกิครับตับเข้าไปนะฮะ โอเคแต่ว่าทัศมิกิของเขามันถึกมากเลยนะ ไม่ยุบเลยนะครับจริงๆเนี่ยมันน่าจะร่วงไปเลยนะ ไปครับโดนทัศมิกิผม Force Shield ไปก่อนแล้วกันครับเข้าไปที่สิบล้านแล้วนะ บึ๊บไปอีกครั้งหนึ่งครับ ร่วงเกือบหมดแล้วไปครับวัคซีนแมนร่างสองครับได้ติดซ้ำเดี๋ยวน่าจะร่วงไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะเลือดเนี่ยเหลือแทบไม่เยอะเลยอะ แล้วก็บึ๊บอีกครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บอืมยุงร่วงไปครับเหลือเพียงเจ้าสุนัขเฝ้าบ้านกับสุนัขกับเพื่อนเท่านั้นนะฮะแน่นอนครับไอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันถึกนั่นเองนะครับนี่เนี่ยหมาเฝ้าบ้านไปครับซึ่งหมาเฝ้าบ้านเนี่ย คือถ้าเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยสุ่มนะครับแต่เมื่อ มันเจอกับช่วง meta ของเอ่อ หน้ากากหวานหรือก็จะเป็นช่วงของ หน้ากากหวานนั่นแหละนะครับมันจะทำให้เจ้าหมาเฝ้าบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยได้เก่งนะถ้ามันไม่ได้อยู่ในทีมเราแต่ว่าถ้ามันอยู่ในทีมเราแล้วเราเนี่ยเร็วกว่าด้วยนะครับก็คือมันจะมีผลทำให้เจ้าหมาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับซึ่งมันอยู่กับตัวละครอย่างเจ้าหน้ากากหวานด้วยนะฮะมันจะเป็นตัวละคร meta ช่วงช่วงหนึ่งเลยแต่ว่าพอถึงช่วงของเจ้าโซนิกร่างสองเนี่ยแน่นอนครับว่า meta ของเจ้าหน้ากากหวานเนี่ยก็จะหายไปนั่นเองประมาณนี้นะครับเพราะว่าเจ้าโซนิกเนี่ยมันมีการ buff ทางด้านของความเร็วช่วงเริ่มต้นเลยเนี่ยบวกมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมันเลยทำให้เร็วกว่าเจ้าหน้ากากหวานแบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนั่นเองนะประมาณนี้นะครับ โอเคก็เป็นฝั่งผมที่เป็นฝ่ายชนะนั่นแหละนะฮะฝั่งเขายังติดโล่บุบอมอยู่นะ เห็นไหมครับยังเป็นโล่ที่เป็นโล่ถึกนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเป็นใช้เป็นโล่ damage ไปครับฝั่งเขาได้เข้ามาปาดอีกครั้งนึงครับก็ถือว่าง่ายครับว่าเจ้ายุงเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งนะครับเหมาะกับการตีบอสมากกว่านะฮะโอเคผมขอข้ามเลยแล้วกัน โอเคไปสรุปยุงกันดีกว่านะครับว่ายุงเนี่ยมันเพิ่มความสามารถอะไรขึ้นมาบ้างครับก็ ถ้าเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวแล้วเนี่ยยุงจะเพิ่มความสามารถในการดูดเลือดขึ้นมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและเวลา ulti เนี่ยก็จะ ulti ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ damage นะและก็ถ้าเป็นยุงห้าดาวนะครับจะได้ตีตั้งแต่ turn แรกนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะครับควรจะเก็บให้ได้ห้าดาวนะครับเพราะว่ามัน จะว่าไม่ต้องปั้นสุดก็ไม่ได้นะมันต้องปั้นสุดอะไม่งั้นมันก็จะไม่เก่งเลยนะครับถ้าเริ่มไปใน turn ที่สองเนี่ยอาจยุงของเราเนี่ยอาจจะตายไปก่อนนะครับอาจจะโดนยุงฝั่งตรงข้ามเนี่ยปิดไปก่อนด้วย damage ที่เยอะกว่านั่นเองประมาณนี้นะฮะก็เป็นตัวละครที่ถือว่าดีครับก็ใครที่ชอบก็ลองไปหาเล่นกันนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบ แต่มันก็เก่งอ่ะตอนตีบอสอ่ะแล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นโบลอสหรือว่ายุงก็แล้วแต่เลยนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ